จะมีบางคลิปที่ช่วงเดือนแรกที่มีรถทางการไฟฟ้าที่เขามาซ่อมสายไฟฟ้า แล้วผมจะต้องขับหลบลงไปที่ไหล่ทางนะครับ ที่มีความชัน สวัสดีครับ วันนี้ก็มารีวิว Tesla Model Y รุ่น Standard Range รุ่นปี 2023 ถือว่าเป็นรถคันหนึ่งที่ใช้เวลายาวนานมากนะครับ ก็ใช้เวลาจองแล้วก็รอรถถึง 5 เดือนกับอีก 20 วันได้รถวันที่ 29 พฤษภาคม 2023 นะครับ รุ่น Standard Range ก็คือขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ ตามที่เขาแจ้งในเว็บไซต์นะครับ ระยะทางในการขับก็คือ 510 กิโลเมตรประมาณนี้นะครับ แต่ที่ลองขับจริงก็คำนวณดูก็ใช้ได้ประมาณ 440 กิโลเมตร ถ้าจะขับแบบประหยัดประหยัดหน่อยนะครับสำหรับช่วงแรกที่ลองขับดูจากที่ไม่เคยใช้รถไฟฟ้ามาก่อนนะครับ ก็รู้สึกว่ามันจะขับได้ไกลไหมระยะทางที่เราได้เนี่ยคุ้มต่อการเข้าไปชาร์จแต่ละครั้งไหมเพราะว่าแต่ละครั้งเราไม่ใช่เหมือนขับไปเติมน้ำมันนะครับที่เข้าปั๊มเลยแล้วก็สามารถที่จะชาร์จได้เลยนะครับเราต้องใช้เวลาประมาณแบบ 20-30 นาทีกว่าจะได้พลังงานไฟฟ้าแบบ 90 หรือ 100% นะครับแล้วก็รุ่นนี้ก็เป็นรถที่ใช้แบต LFP นะครับที่สามารถที่ชาร์จแบตเตอรี่ได้ถึง 100% ในทุกๆ ครั้งที่ใช้นะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่าก็ตัดสินใจไม่ผิดที่เลือกรุ่นนี้เพราะว่าทีแรกในใจอยากจะลองใช้รุ่น Long Range ก็คืออยากได้ระยะทางเยอะที่สุดแต่ในท้ายที่สุดผมก็ลองเปรียบเทียบดูว่าถ้าเป็นแบตเตอรี่ NMC ที่เราชาร์จได้แค่ 80 หรือ 90%ผมว่าระยะทางก็พอๆกันกับที่เราใช้รุ่น Standard Range ที่สามารถที่ชาร์จได้ถึง 100%นะครับผมก็รู้สึกว่าอันนี้จ่ายเงินน้อยกว่า แต่ก็ได้ระยะทางที่ใกล้เคียงกันแถมความประหยัดพลังงานก็คือเป็นมอเตอร์เดี่ยวขับหลังก็ใช้งานได้ดีนะครับมีอะไรที่รู้สึกประทับใจสำหรับรถคันนี้บ้าง ตั้งแต่ที่แรกก็ขนของนะครับขนของแบบของเต็มรถเลยนะครับตั้งแต่ท้ายรถทะลุมาข้างหน้านะครับก็ขนพรมขนไม้ขนตู้ขนชั้นวางของนะครับที่คอนโดจากที่หนึ่งไปบ้านที่ต่างจังหวัดอีกที่หนึ่งนะครับก็ถือว่าก็ใช้งานเขาแบบสมบุกสมบันรถคันก่อนหน้านี้ที่ผมใช้นะครับก็คือเป็น Honda Civic FD นะครับรุ่นปี 2011 ซึ่งรถคันนั้นผมก็แต่งไปเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็เลยคิดว่าถ้าคันนี้เราจะแต่งของแต่งก็ราคาแพง แถมแต่งออกมาแล้วคนที่ซื้อต่อเขาไม่ได้คำนวณของแต่งให้เราแถมของแต่งบางชิ้น พอมาอยู่กับรถทำให้รถดูไม่ original ก็ทำให้รถเสียราคาไปอีกนะครับผมก็เลยคิดว่ารถคันนี้ก็ plan ที่จะไม่แต่งอะไรก็อยากจะให้มัน look original เลยนะครับก็เป็นความตั้งใจหนึ่งที่จะไม่แต่งรถคันนี้นะครับล้อแม็กก็ทีแรกไม่ได้ชอบรุ่นนี้แต่กลายเป็นว่าดูไปดูมาเรารู้สึกว่าเราชอบล้อแม็กรุ่นนี้ก็เลยไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับสำหรับการตกแต่งก็ตกแต่งพื้นฐานนะครับวันนี้อาจจะไม่ได้รีวิวเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์ตกแต่งก็ขอยกไปรีวิวสำหรับคลิปหน้านะครับก็ขอ รีวิวการใช้งานก่อนนะครับ จะมีบางคลิปที่ช่วงเดือนแรกที่มีรถทางการไฟฟ้าที่เขามาซ่อมสายไฟฟ้า แล้วผมจะต้องขับหลบลงไปที่ไหล่ทางนะครับ ที่มีความชันแต่รถคันนี้สามารถที่ขับได้นะครับ แล้วก็มีพละกำลังที่รู้สึกว่าไม่ว่าจะเร่งแซงหรือจะออกตัวเขาตอบสนองได้ดีมาก สิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าอาจจะเป็นแค่เหตุผลเดียวแล้วเราสามารถที่จะบอกได้ว่าเราอยากเปลี่ยนจากรถน้ำมันมาใช้รถไฟฟ้าได้คือการจอดแช่ในลานจอดรถในช่องจอดรถในที่จอดรถตามห้างสรรพสินค้า หรือตามโรงพยาบาลตามโรงแรมต่างๆ เราสามารถที่จอดแล้วก็ติดเครื่องยนต์ติดแอร์ได้โดยที่ไม่ก่อให้เกิดมลภาวะ หรือมลพิษในสถานที่นั้นๆนะครับ ผมว่าแค่เหตุผลนี้เหตุผลเดียว ผมก็รู้สึกว่าก็คุ้มค่าแล้วครับ การใช้แบตเตอรี่ ก็คิดว่าก็เหมาะสมนะครับสำหรับแบตเตอรี่ที่ผมใช้คันนี้คิดว่าน่าจะประมาณ 60-63 กิโลวัตต์อาวนะครับสำหรับไซส์ของแบตเตอรี่ แล้วก็เป็นแบตเตอรี่ LFP ที่ราคาย่อมเยาวกว่าแบตเตอรี่ NMC ที่มีราคาสูงกว่านะครับ ซึ่งผมก็คิดว่าถ้าจะต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่หลังจาก 8 ปีหรือ 10 ปีนะครับ ผมก็เชื่อว่าแบตเตอรี่ที่ขนาดเล็กกว่ารุ่น Long Range หรือรุ่น Performance นะครับ แบตของรุ่นนี้ก็น่าจะมีราคาถูกกว่า โดยเฉพาะรุ่นใหม่สำหรับปีนี้นะครับ ถ้าใครจองช่วงแบบรุ่นหลังๆนะครับ ก็อาจจะได้เบสแบตเตอรี่ของ BYD ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างปลอดภัยนะครับ ที่ไม่ก่อให้เกิดการลุกไหม้ของแบตเตอรี่สำหรับไซส์รถผมคิดว่าก็ไซส์ใหญ่กำลังดีนะครับ มีปัญหาหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าอาจจะไม่ชอบเขามากๆ อาจจะมีเดือนแรกนะครับ เข้าสู่เดือนที่ 2 ปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือจอดับจากการอัปเดตซอฟต์แวร์มีช่วงอาทิตย์หนึ่งที่แบบช่วงเหลื่อม 1 หรือ 2 อาทิตย์เนี่ยจอดับไปทั้งหมด 6 ครั้งนะครับ ต้องแบบ ทีแรกไม่รู้ว่าจะต้อง restart จอยังไงนะครับ ก็คือกดปุ่มซ้ายขวาค้างไว้ 10 วินาทีนะครับ ก็ reset จอขึ้นมาใหม่นะครับ แต่มันก็ดับอีกจนมีการอัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่ สิ่งนั้นก็หายไปก็เป็นระยะเวลา 2 เดือนกว่าแล้วนะครับ ก็ไม่มีการอาการจอดับอีกเลย แล้วก็บางคนคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องกล้องด้านข้างนะครับ กล้องด้านข้างตรงนี้ที่ส่องมาแล้วมันออกสีส้มหรือสีเหลืองนะครับ เมื่อเทียบกับกล้องท้ายรถนะครับ ที่เป็นสีปกติสีธรรมชาติ ล่าสุดนะครับในวันนี้คือวันที่ 1 ตุลาคม 2023 แล้วนะครับ ไม่ทราบว่าด้วยการอัปเดตหรืออะไรนะครับ กล้องที่อยู่ด้านข้างข่าวดีก็คือ กล้องเป็นสีธรรมชาติแล้วนั่นเองนะครับ ดังนั้นสำหรับคนที่มองว่ากล้องมันทำไมสีเหลืองสีส้มผิดปกติ ตอนนี้คือหมดปัญหานั้นไปแล้วนะครับกำลังนึกว่ามีอะไรที่จะคอมเมนต์อีก ก็มีระบบขับขี่อัตโนมัตินะครับ ที่รู้สึกว่าก็ประทับใจส่วนตัวผมนี่ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ใช้ขับต่างจังหวัด แล้วก็ปล่อยพวงมาลัยให้เขาขับเองบ่อยมาก ก็เป็นระยะทางแบบนานๆ ก็สามารถที่จะทำได้ก็รู้สึกว่าก็ประทับใจ เมื่อเทียบกับรถรุ่นอื่นจริงๆผมไม่รู้จะเทียบกับรถรุ่นไหนนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เป็นรถที่ใช้ก็คือเป็น manual ทุกอย่างก็คือใช้รถที่แบบเข้ามาในรถก็คือต้องกดรีโมทเปิดประตูเอง ต้องเสียบกุญแจสตาร์ทรถเหยียบเบรกปลดเบรกมือใส่เกียร์เหยียบคันเร่งอะไรเงี้ยกว่าที่รถที่ออกตัวได้ แต่สำหรับรถยนต์เทสลาก็คือเดินเข้ามาที่รถไม่ต้องปลดกุญแจอะไรครับ ก็สามารถที่เปิดมือเปิดที่ประตู แล้วก็สามารถที่เข้ารถเหยียบเบรกใส่เกียร์ที่พวงมาลัยแล้วก็เหยียบคันเร่งออกไปได้เลยนะครับ ถือว่าลดขั้นตอนของการออกตัวหรือของการใช้รถไปได้เยอะ หรือแม้กระทั่งการจอดรถ สามารถที่จอดแล้วก็สามารถที่จะเดินออกจากรถไปได้เลย โดยที่เขาปิดไฟเองแล้วก็ล็อกรถให้นะครับขอรีวิวเกี่ยวกับหลังคา Panoramic Sunroof นะครับ ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า ใช้ไม่ได้จริงนะครับ ใช้ไม่ได้จริงในเมืองไทย เพราะว่าร้อนมากแล้วก็ สิ่งที่อยากบอกให้ทุกๆคนทราบคือว่าถ้าเป็นไปได้นะครับ ก่อนออกรถอยากจะให้ซื้อม่านบังแดดเลยนะครับที่ขายอาจจะชุดละ 900 หรือชุดละ1,000 กว่าบาทนะครับ ซื้อมาเตรียมไว้ได้เลยนะครับ เพราะว่าแดดเมืองไทยต่อให้ติดฟิล์มก็เอาไม่อยู่นะครับ แล้วก็สิ่งที่ประทับใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ frunk หรือฝาโปรงหน้ารถนะครับ ที่สามารถที่เก็บของได้พอสมควรเลย แล้วก็ท้ายรถก็มีพื้นที่ OR สามารถเก็บของขนของได้แบบเยอะมากๆนะครับ อาจจะมีปัญหาเรื่องฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายที่กดไปอาจจะมีการแบบยกสูงแล้วก็ชนเพดานบ้างนะครับ ตั้งแต่ออกรถมาก็มีไปชนเพดานที่อาคารครั้งหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่เป็นรอยอะไรมากก็เป็นแค่รอยขนแมวนะครับ สิ่งหนึ่งที่เห็นหลายคนทำแล้วก็คันนี้ไม่ได้ทำก็คือไม่ได้เคลือบเซรามิก ไม่ได้ติดฟิล์มกันรอยอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ เราก็พยายามทำที่แบบประหยัดเงินมากที่สุดนะครับสำหรับสีถามว่าไม่ได้ติดฟิล์มกันรอย ไม่ได้เคลือบเซรามิก ถามว่าสีเป็นยังไงนะครับ ก็ยังใช้ได้ปกตินะครับ ก็ถือว่าไม่มีปัญหาอะไรส่วนตัวผมก็เลือกที่จะ ล้างอย่างดีแล้วก็ให้เขาล้างแล้วก็เคลือบในการล้างแต่ละครั้งเลยนะครับ ก็สามารถที่จะป้องกันกรดของน้ำฝนหรือกรดของขี้นกสิ่งต่างๆ ที่เป็นมลภาวะที่มาทำลายเนื้อสีได้พอสมควรนะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่แนะนำก็คือว่าเวลาเคลือบน้ำยาอะไรต่างๆนะครับ ก็เลี่ยงการเคลือบที่กระจกหน้ารถนะครับ เพราะว่าหลายคนบางครั้งก็คอมเมนต์บอกว่าใบปัดน้ำฝนกระโดดเหมือนกบนะครับ บางครั้งก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราเคลือบน้ำยาที่กระจกก็ได้นะครับ มันทำให้ ใบปัดน้ำฝนนั้นมีความฝืดนะครับ ช่วง 4 เดือนแรกนะครับ ที่ออกรถคันนี้มาก็ได้ชาร์จ Supercharger ฟรีก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ ก็ประหยัดไปประมาณ 18,000 บาท ถ้าเทียบกับราคา Supercharger ที่ Tesla เริ่มเก็บเงินในช่วงเวลานี้นะครับ ราคาที่ 10 บาท 10 สตางค์ต่อ 1 กิโลวัตต์นะครับ ก็ผมก็ได้ใช้ฟรีไปประมาณ 18,000 บาทแล้ว เวลาเทียบกับรถน้ำมันที่ใช้ปกติผมเติมน้ำมันเดือนละ 10,000 บาทนะครับ เวลาคำนวณกลับไปก็จะเห็นว่ารถคันนี้ก็ประหยัดเงินไปประมาณ 40,000 บาทนะครับ ถ้ายังใช้รถคันเดิมก็ต้องเติมน้ำมันประมาณ 40,000 บาทในช่วงระยะเวลา 4 เดือนนะครับ ก็ถือว่า เขาก็คุ้มค่ามากๆนะครับ แล้วก็ การถอยจอดนะครับผมอยากจะบอกว่าถือว่าท้าทายนะครับการถอยจอดซึ่งเราอาจจะถอยจอดไม่ค่อยตรงนะครับเป็นอะไรที่ผมยังมีปัญหาอยู่ว่า เทสลาจอดยังไงให้มันขนานกับเส้นนะครับซึ่งส่วนตัวผมก็ยังหาวิธีอยู่นะครับเพราะว่า ตัวรถมันไม่ได้ขนานนะครับตัวรถมันเป็นสามเหลี่ยมเว้าๆอย่างนี้ครับ มันเป็นเส้นที่เข้ามาข้างหน้าหากันแบบนี้นะครับเป็นจั่วดังนั้นการที่เราจะมองตัวรถให้ขนานกับเส้นแล้วก็จอดให้ตรงเส้นนี่ก็ถือว่าเป็นความยากลำบากความท้าทายอย่างหนึ่งนะครับ ข้อดีข้อหนึ่งที่พูดถึงว่าการถอยจอดนะครับเวลาเราดูกล้องก็จะมีกล้องจากท้ายรถนะครับแล้วก็กล้องจากข้างๆที่เราสามารถมองจากในรถได้ไม่ว่าเขาจะดึกหรือกลางคืนแค่ไหนนะครับกล้องภายในรถก็จะสว่างอยู่เสมอนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ส่วนตัวรู้สึกว่าทำพลาดก็คือว่าที่ติดฟิล์มที่ดำเกินไปนะครับกระจกมองข้างที่ตัดแสงด้วยหรือกระจกมองหลังที่ตัดแสงด้วยก็ยิ่งทำให้มุมมอง ด้านนอกตอนกลางคืนนะครับรู้สึกแบบมืดสนิทเลยนะครับแต่ถามว่าขับได้ไหมเวลาขับไปเรื่อยๆนะครับก็จะรู้สึกชินแต่ถ้ากรณีที่แบบ หนักมากๆก็คือมืดมากไม่มีแสงอะไรเลยนะครับก็อาจจะอาศัยเปิดกระจกเอาครับก็สามารถช่วยได้นะครับ หลายคนอาจจะมองว่ามันไม่เย็นแอร์ไม่เย็นหรือเบาะที่มีความร้อนนะครับส่วนตัวผมก็มองว่า มันก็สามารถที่จะปรับอุณหภูมิให้เย็นลงได้เพราะว่ารถคันนี้เป็นรถที่มีฮีเตอร์หรือ heat pump ที่ทำให้รถร้อนได้นะครับเราก็ได้ทดลองใช้โดยเฉพาะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมตากฝนแล้วเข้ามาในรถแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เปิดเบาะให้อุ่นกับตัวเองนะครับก็ใช้ได้จริงนะครับช่วยให้ร่างกายเรารู้สึกอุ่นนะครับก็ จะได้ไม่หนาวแล้วก็เป็นไข้ไปได้นะครับสำหรับ 4 เดือนประทับใจสำหรับรถยนต์ Tesla Model Y รุ่น Standard Range มากน้อยแค่ไหนนะครับผมก็ถือว่าก็ประทับใจนะครับแล้วก็ มองว่าในราคา 1,959,000 บาทนะครับก็เป็นรถคันหนึ่งที่รู้สึกว่าก็ให้ความคุ้มค่าอย่างมากโดย performance โดยสิ่งที่เขาให้นะครับแล้วก็ถ้าใครชอบสีขาวนะครับก็อาจจะต้องเพิ่ม 50,000 บาทสำหรับสีนี้แล้วก็ผมรู้สึกก็ประทับใจที่ใช้สีขาวรู้สึกว่าเลือกไม่ผิดนะครับที่ใช้สีขาวเพราะว่าบ้านเราเป็นเมืองร้อนนะครับอย่างน้อยเรามีสีที่สะท้อนแสงสะท้อนความร้อนสะท้อนรังสีต่างๆที่ออกจากตัวเราไม่ได้อมความร้อนไว้ในตัวรถนะครับในช่วงเวลาหน้าร้อนนะครับก็จะเห็นผลไม่ว่าอะไรก็ตามที่เราอยากที่จะผลักหรือป้องกันให้ตัวรถนั้นห่างไกลจากความร้อนนะครับเราก็อยากทำให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็รถคันนี้ก็สามารถที่ชาร์จไฟบ้านปกติได้นะครับส่วนตัวก็ใช้ทั้ง Supercharger แล้วก็ชาร์จ DC ค่ายต่างๆชาร์จ AC หลายค่ายนะครับ ก็รู้สึกว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ใช้ได้สะดวกมากนะครับ โดยรวมสำหรับรถยนต์ Tesla รุ่น Standard Range ก็แนะนำนะครับ ถ้าเพื่อนๆ คนไหนกำลังมองว่าอยากจะซื้อ Tesla หรือกำลังตัดสินใจว่าจะเลือกรถรุ่นไหนดีนะครับ ก็ลองเก็บไว้พิจารณาครับ อาจจะลองติดต่อไปทดสอบขับที่ศูนย์ก็ได้ครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกประทับใจสำหรับวิธีคิดหรือนโยบายของอีลอน มัสก์ก็คือว่าเขาบอกว่าการ service ที่ดีที่สุดคือไม่ต้อง service อะไรเลย ในวันรับรถวันแรกนะครับ สิ่งที่ Tesla Advisor แนะนำเราหลังจากรับรถก็คือบอกว่าเจอกันอีกที 40,000 กิโลนะครับ ก็คือระหว่างทางไม่ต้องมาเข้าศูนย์ ไม่ต้องมาเข้าบริการตรวจเช็คสภาพรถอะไรต่างๆ นานา ไม่ต้องมีน้ำมันให้เปลี่ยนนะครับ เจอกันอีกทีก็คือ 40,000 กิโล ผมก็ไปสลับยางทุกหมื่นโลแค่นั้นเองนะครับ ก็ อันนึงที่รู้สึกว่าใช้ดีมากๆก็คือ one pedal ที่เหยียบคันเร่งออกไปแล้วก็รถออกตัวแล้วเวลาถอนคันเร่งรถก็เบรกจนหยุดนิ่งได้ แล้วตอนนี้รู้สึกว่าติดกับระบบนี้แทบจะไม่อยากที่ย้อนกลับไปขับรถสันดาปที่ต้องยกคันเร่งแล้วไปเหยียบเบรกเลยนะครับ วันที่ไปสลับยางนะครับ ยังมีภาพให้เห็นว่าผมถ่ายจานดิสเบรกนะครับทั้ง 4 ล้อ จานดิสเบรกแทบไม่ได้ถูกใช้นะครับ ดังนั้นเมื่อจานดิสเบรกไม่ใช้ผ้าเบรกก็เสื่อมน้อยลงนะครับ ดังนั้นการ maintenance ในเรื่องพวกนี้ก็จะทำให้ ประหยัดค่าใช้จ่ายลงไปอีกนะครับ ก็ภาพรวมก็ประมาณนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ